เอาละครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สามครับเป็นช่วงโฮบอลเหนืออีกช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีใครทายสกอร์เข้ามาหรือเปล่า <laughs> นะครับฝากย้ำด้วยนะครับ ยังมีเกมสนุกๆในช่วงของเราจัดรายการอยู่ตรงนี้ครับ HIMSANAM ตั้งวงเล่าขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็สวิงขึ้นไปยี่สิบกว่าคนด้วยกันตอนนี้เหลือแปดคนนะครับไม่เป็นไรฮะจัดกันไปแบบสนุกกันไปแล้วกันนะฮะ ตราดพบกับลำพูนวอริเออร์ครับ คุณคิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรทายเข้ามาได้เลยนะครับ ทำไมบนหน้าเพจนี่คนทายกันเกือบสี่ สี่ร้อยคนนะ ในรายการนี่ทำไมน้อยเหลือเกินฮะ <laughs> นะครับ เกม ตราดพบกับลำพูนย้ำอีกครั้งสกอร์ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ลุ้นเสื้อซีต้าเจอร์ซี่กันนะครับเสื้อโปโลนะครับอ่ะทีนี้เรามากันที่เรื่องของไทยลีกหนึ่งกันครับ ไทยลีกหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์มีโปรแกรมด้วยนะครับแต่เราไปดูที่บทสรุปของการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสองทีมโซนเหนือไม่ชนะเลยนะครับเชียงรายยูเปิดบ้านแท้ๆนะครับเสมอกับโพลิสเทโรไป นะครับ ศูนย์ศูนย์ เรียกว่าสองเกมหลังของเชียงรายเล่นกลางสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเจอสวัสดิ์แคทไปแพ้มา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสมอกับโพลิสเทโรไป ศูนย์ศูนย์ แต่เหมือนแฟนบอลเองก็จะ ค่อนข้างจะดูเหมือนจะมีการบ่นอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่านดูใน คอมเมนต์ของเพจนะครับที่เขาก็เชียร์เชียงรายเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะมีการบ่นๆแล้วล่ะนะครับว่าเอ๊ะขนาดทีมมันเล็กเกินไปไหมควรจะมีโค้ชที่เป็นโค้ชตัวจริงได้หรือยังอะไรผมก็ยังงงเอ๊ะเขาก็มีโค้ชอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนะครับอ่ะก็ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องมาติดตามผลงานของกวางซงกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้กับโปรแกรมนะครับส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ด สัปดาห์ที่ผ่านมา เล่นสองเกมด้วยนะฮะ เมื่อสุดสัปดาห์ เตะไปเยือน บี จี แพ้มา หนึ่งสี่ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีเกมตกค้างเจอกับสุพรรณ นะครับก็โดนสุพรรณยอกไปแหมนะครับสำหรับของเชียงใหม่ยูแพ้ไป หนึ่งสอง จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านของไอตันเองก็ประกาศ ลาออก เพื่อเป็นการรับผิดชอบผลงานนะครับเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาคุมทีมดูเหมือนจะได้แค่แต้มเดียวเองฮะสำหรับทางด้านของไอตันนะครับตอนนี้ก็ให้สุรชัย จีระสิริโชตินะครับหรือโค้ชจับขึ้นมาเป็น caretaker หรือว่าโค้ชรักษาการชั่วคราวก็ต้องดูว่าใครจะกล้ามารับเผือกร้อนนะฮะ นะเพราะดูแล้วเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับจนถึงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเตะไปยี่สิบ ประมาณยี่สิบเก้านัดใช่ไหมสิบเก้านัด นะครับก็ปรากฏว่า ยังชนะเพียงแค่ เกมเดียวของตารางเอออยู่ในตารางชนะเกมเดียวเองสำหรับด้านของเชียงใหม่ยูนะครับ ในส่วนของการแข่งขันทีหนึ่งเองนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์นอกเหนือจากจะมีเกมที่เชียงใหม่ยูลงสนามแล้วนะครับก็มี True Bangkok ครับเอาชนะสมุทรปราการไป สองศูนย์ ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่า กลับมาแล้วครับขึ้นรองจ่าฝูงสำหรับ True Bangkok กลับมาเป็นรองจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับชนะเลกแรกชนะนัดแรกในเลขสองนะครับ นะครับสำหรับทางด้านของ True Bangkok จากเล่นสี่นัดมานะครับส่วนสมุทรปราการเองก็อยู่อยู่ในจมอยู่ในโซนแดงครับหนีตกชั้นแล้วก็สัปดาห์นี้จะต้องมาเยือนทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ด ส่วนโพลิสเตโรครับแหม่ทำเกมดราม่ากับบุรีรัมย์เสมอไป สองสอง นะครับมีการยิงในช่วงท้ายนะครับ เรียกว่ามีทั้งดู วี เอ อาร์ ด้วยต่อต่อเวลาออกไปสิบกว่านาทีด้วยกันนะครับนะก็จบด้วย สองสอง ครับ เรียกว่าหยุดสถิติของบุรีรัมย์ที่ชนะมา สี่ห้า เกมติดนะครับ อดชนะเป็นเกมที่หกเลยสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์ถ้าดูจากตารางคะแนนตอนนี้นะครับก็ปรากฏว่า ในส่วนของตารางคะแนนบุรีรัมย์เป็นจ่าฝูงครับสิบเก้านัดสี่สิบสองแต้มนะครับ แล้วก็ทางด้านของ True เป็นอันดับสองครับสิบเก้านัดสามสิบหก คือจริงๆในส่วนของ ที หนึ่งเนี่ย จะมีโปรแกรมตกค้างกันก็คือท่าเรือกับสมุทรกับสุพรรณนะครับที่ยังค้างอยู่นะครับจะเตะกันในกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ทั้งสองทีมเตะไปสิบแปดแต่ส่วนใหญ่เตะสิบเก้าครบหมดแล้วนะครับชลบุรีอันดับสามครับสามสิบห้าแต้มนะครับ บี จี สามสิบสามเมืองทองนะครับ เมืองทองยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ ทางด้านของเอ่อเมืองทองนี่สามสิบครับขออภัยนะครับเท่ากับสิงห์เชียงรายนะครับสามสิบแต่ผลต่างประตูได้เสียเชียงรายเป็นรองนะครับแล้วก็มีท่าเรือยี่สิบเก้าแต้มเตะน้อยกว่าทีมอื่นนะครับมีอยู่สิบแปดนัดด้วยกันแต่หนองบัวครับทีมที่ขึ้นชั้นมาพร้อมเชียงใหม่ยูเขาอยู่เลขตัวเดียวเลยนะครับอันดับแปดครับมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มในขณะที่ขอนแก่นก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ขึ้นชั้นมาพร้อมเชียงใหม่ยูต้องไปเตะ เพลย์ออฟนะครับแต่ก็สามารถขึ้นชั้นมาได้ขอนแก่นก็ดูแล้วน่าจะเอาตัวรอดได้ครับในปีแรกที่เล่นในไทยลีกหนึ่ง สิบเก้านัดมีอยู่ยี่สิบแต่ยี่สิบสี่แต้มแต่สามอันดับท้ายตารางเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดเอง เหนื่อยครับมีอยู่เจ็ดแต้มเองครับในขณะที่ พี ที ที เองสัปดาห์ล่าสุดพวกเขาไปเก็บสามแต้มสำคัญได้นะครับทางด้านของ พี ที ที นะครับ ก็เลยทางด้านของ พี ที ประจวบครับขออภัย พี ที ประจวบนะครับไปชนะนครราชสีมาได้ สามสอง ทำให้แต้มก็หนีเชียงใหม่ไปห่างเป็นเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็พยายามจะดิ้นรนเพื่อหนีการตกชั้น นะครับก็ดิ้นสุดตัวแล้วนะครับสมุทรปราการซิตี้ นะครับอยู่อันดับที่สามจากท้ายครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้ม แล้วก็สุพรรณก็หลังจากที่ชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้ก็พ้นโซนแดงแล้วนะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสามครับสิบแปดนัดมีอยู่สิบเก้าแต้ม นี่ก็คือตารางคะแนนของไทยลีกล่าสุดดูจากดาวซันโวนิดนึงดาวซันโวตอนนี้นะครับของไทยลีกหนึ่ง เป็นทางด้านของตอนนั้นนะครับผมยังมองไม่เห็นนะฮะ <laughs> นะครับเดี๋ยวขออภัยครับเดี๋ยวให้ขึ้นจอที่มันออกอากาศก่อนแล้วกันนะฮะเป็นทางด้านของเฮมิลตันซัวเรสของหนองบัวพิชยาครับ ยังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับยิงไปสิบสองประตูครับอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นวิลเลียนป๊อปสิบเอ็ดประตูจากเมืองทองนะครับเป็นคนรองดาวซันโวอยู่แล้วก็สุภชัยใจเด็ดครับเป็นนักเตะไทยที่ขึ้นมาอยู่อันดับสามของตารางดาวซันโวครับสิบประตูจากบุรีรัมย์ นะครับแล้วก็มีทางด้านของ คานิคารินะครับคนนี้นี่เป็นจอมแสบของทั้งเชียงใหม่ยูนะฮะที่จริงๆเราน่าจะมีโอกาสเชียงใหม่ยูน่าจะมีโอกาสเก็บสามแต้มนะครับในเกมที่ไปเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นำอยู่แท้ๆนะครับแหมมาโดนช่วง น่าจะช่วงทดเจ็บด้วยนะฮะทำให้แหมพลาดเลยนะฮะแทนที่จะได้สามแต้มที่สองกลายเป็นว่าได้มาแค่แต้มเดียวนะครับแล้วก็เชียงรายเองก็เจอเจ้าหมอนี่เหมือนกันนะฮะเชียงรายยูนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ยิงไปสิบประตูแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสของ True Bangkok อยู่ที่สิบประตูรวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของบิลโรซิมานะครับของเชียงใหม่ ยูไนเต็ดยิงไปสิบประตูเช่นกันครับนี่คือดาวซันโวครับภาพรวมๆที่ทุกท่านได้เห็นไปนะครับบนจอตอนนี้อ่ะทีนี้มาที่ ตารางเออโทษฮะโปรแกรมการแข่งขันครับโปรแกรมการแข่งขันใน สัปดาห์นี้นะครับของไทยลีกหนึ่งนะครับเป็น matchday ที่สิบเก้า นะครับคืออย่าไปงงแล้วกันนะฮะ <laughs> นะครับว่าเอ๊ะทำไมเก็บไปสิบเก้านั้นแล้วมี matchday ที่สิบเก้าคือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสุดสัปดาห์สิ้นเดือนเนี่ยเป็นช่วง FIFA Day จริงๆเนี่ยทีมชาติจะต้องมีโปรแกรมนะครับแต่ในเมื่อไม่มีโปรแกรมเนี่ย ทางไทยลีกเองก็พยายามเอาโปรแกรมที่ดูแล้วจะขึ้นมาแข่งขันได้ในช่วง FIFA Day เนี่ยมาให้ไทยลีกเตะเลย นะครับแล้วนั่นก็เลยทำให้สัปดาห์นี้กลายเป็นสัปดาห์ที่เป็น matchday ที่สิบเก้า นะครับมาดูกันหน่อยครับว่า matchday ที่สิบเก้า การแข่งขันในวันเสาร์ยังไม่มีจากทีมโซนเหนือเราลงสนามนะครับ ของทีมโซนเหนือสองทีมจะไปลงสนามในวันอาทิตย์ มาดูโปรแกรมกันหน่อยครับวันเสาร์เมืองทองเจอกับการท่าเรือครับแหมต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับทางด้านการแข่งขันในวันเสาร์ เมืองทองนี่ปัจจุบันอยู่อันดับห้านะครับมีอยู่สามสิบแต้มการท่าเรือของพี่อู๊ดนะครับสราวุธตรีพันธ์ดิ่งลงเหวเลยนะหมดลุ้นทุกรายการนะครับต้องยืนยันกันอย่างนั้นเพราะว่าบอลถ้วยตกไปสองรายการเลยนะครับทั้งเอลีกครับทั้ง เอฟ เอ ครับ แล้วก็ในส่วนของ อันดับตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดตามหลังจ่าฝูงอยู่สิบสามแต้ม ดูแล้วไล่ไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น พี่อู๊ดบอกทำใจแล้วแต่มาดามแป้งแล้วกันนะครับจะให้ทำงานต่อหรือเปล่า นะครับก็เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้จะต้องไปเยือนการท่าเรือไอ้โทษการท่าเรือต้องไปเยือนเมืองทองสองทีมนี้นี่แฟนบอลก็อย่างที่ทราบดีอยู่แล้วครับว่า แม่ เจอกันเมื่อไหร่นะครับมีโอกาส ปะทะกันเมื่อนั้นเหมือนกันนะครับอ่ะก็ต้องดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ในส่วนของการแข่งขันก็ไปว่ากันในสนามครับคู่นี้เจอกันมานัดแรกเนี่ยท่าเรือชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับแต่เกมนี้เล่นในบ้านเมืองทองซึ่งเมืองทองเองสี่นัด ในเลขสองเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านเนี่ย ในส่วนของเมืองทองยังคงมีทีเด็ดอยู่ครับเพราะว่าแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเกมในวัน เสาร์ที่จะถึงนี้ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาคู่นี้น่าสนใจมากครับส่วนที่เหลือครับโปลิสเทโรทีมที่มีความเหนียวแน่นในการเล่นในบ้านจะพบกับหนองบัวพิชยะ ที่ ต้องบอกว่าได้สองตัวต่างชาตินี่ยิงระเบิดระเบ้อจริงๆนะหนองบัวพิชยะถึงมาอยู่อันดับแปดได้นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนเนี่ยที่น่าสนใจปรากฏว่าหนองบัวนี่เล่นแปดเกมในการเล่นเกมเยือนไม่ชนะใครนะ ก็ต้องดูแล้วครับว่าพวกเขาจะบุกมาชนะโพลิสเทโรได้เป็นทีมแรกหรือเอ่อได้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกว่าโพลิสมีความเหนียวแน่นในการเล่นในบ้านครับ พวกเขาเองแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในการเล่นในบ้าน อ่าก็ต้องดูกันละครับส่วนขอนแก่นพบกับ บี จี ประทุมนะครับ ซึ่ง บี จี ประทุมตอนนี้อยู่อันดับสี่เก็บชัยชนะนัดแรกได้แล้วหลังจากเล่นมาหกนัดหลังสุดไม่ชนะใคร ด้วยการเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดต้องดูว่าฟอร์มจะต่อเนื่องหรือเปล่าในการเจอกับขอนแก่นวันเสาร์นี้แล้วก็ True Bangkok ครับอันดับสองขึ้นมาแล้วนะฮะหลังจากที่ชนะได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะพบกับราชบุรีซึ่ง True เนี่ยแน่นอนครับเป็นรองจ่าฝูงตามหลังบุรีรัมย์หกแต้ม เล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฟอร์มนี่อาจจะสะดุดไปในช่วงออกสตาร์ทเลกแรกเออเลกสองนะครับแต่ถ้าดูจากโดยรวมตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหากับการเก็บราชบุรีนะครับก็เป็นเกมในส่วนของวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์แน่นอนครับโฟกัสอยู่ที่ สิงห์ อยู่ที่ลีโอสเตเดียมนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับชลบุรีฉลามชล ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับเชียงรายเองปัจจุบันอยู่อันดับหกมีอยู่สามสิบแต้มนะครับ เชียงรายเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีกว่าการเล่นในบ้าน พอดูแล้วเนี่ยสถิติในการเล่นในบ้านของพวกเขาจนถึงตอนนี้นะครับ เล่นไปทั้งหมดเก้าเกมเนี่ยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แพ้ถึงห้าเกม แล้วแพ้เนี่ยมักจะแพ้ทีมบิ๊กเนมเท่านั้นเลยฮะแพ้ต่อท่าเรือบุรีรัมย์ทรูแบงคอกหรือแม้กระทั่งอย่างเมืองทองในบ้านตัวเอง การมาเจอกับบิ๊กเนมอย่างชลบุรีซึ่งปัจจุบันอยู่อันดับสามเนี่ย จะต้านไหวไหมน่าสนใจ เพราะว่าชลบุรีเองนะครับตอนนี้หลายคนก็ดูเหมือนว่าจะไปโฟกัสที่ทางด้านของ ฟาอิกโบเกียนะครับ เจ้าชาย จากบรูไนนะครับแต่เขาทำตัวติดดินมากนะฮะใครที่ได้ดู เทปเออได้ดูรายการของคุณบอลที่เป็นผู้จัดการทีมของ ชลบุรีนี้ก็จะได้เห็นนะครับว่าเป็นเป็นเจ้าชายที่เขาบอกว่า เสด็จพ่อเนี่ยให้ให้วงเงินในบัตรเครดิตที่ได้ใช้ นะครับสำหรับการใช้ต่อเดือนเนี่ย ทราบไหมฮะว่าเท่าไหร่คุณพ่อให้ใช้เสด็จพ่อให้ใช้เนี่ยนะฮะ ยี่สิบล้านบาทฮะ บัตรเครดิตในวงเงินที่เขามีใช้เนี่ยนะฮะแต่เขาบอกเขาไม่ใช้ นะครับเขาบอกเขาใช้เงินเดือนที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขาบอกเขาพอละนะครับ นี่คือความติดดินของทางด้านของโบเกียนะฮะซึ่งเป็นนักเตะที่ชลบุรีได้มาในเลขสองแล้วก็อีกคนนึงก็คือยูบุนชูซึ่งตอนนี้กลับมายิงได้นั้นฟอร์มของชลบุรีในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่ในช่วงของฟอร์มที่ดี นะครับชนะมาสองเกมติดนะครับแต่อาจจะเป็นการชนะในบ้านละนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับ สิ่งที่มันอาจจะทำให้แฟนบอล กวางซงเองเนี่ยดูเหมือนว่า <laughs> มีโอกาสแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะอะไร ไปดูสถิติเก่าๆได้เลยนะครับว่า กวางซงเองมักจะมีสถิติที่ดีเสมอในการเจอกับฉลามชล มักจะชนะทั้งเหย้าทั้งเยือน สามสี่ ปีหลังเนี่ยชัดเจน เลขแรกก็เช่นกันเชียงรายบุกไปชนะชลบุรีได้ถึงบ้าน สามสอง นะครับเกมนั้นเนี่ยชนเหลือสิบคนแล้ว คนที่ยิงประตูให้กับเชียงรายเนี่ยก็คือบิล แต่ <laughs> บิลไม่อยู่ไง เออนะเออมันอาจจะมีซ้อนขึ้นมาอีกแต่เพียงแต่ว่าถ้ามองกันถึงเรื่องของ สถิติตัวเลขเนี่ย เชียงรายดีกว่า ไปกลับมา สามสี่ ปีติดละ นะครับไปกลับหมายถึงว่าชนะไปกลับเนี่ยมา สามสี่ ปีติดละเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่คงจะต้องติดตามกันในวันอาทิตย์ตอน สิบแปดนาฬิกาครับ ว่านักเตะใหม่ๆที่เชียงรายได้มาต้องตอนนี้ลืมบิวไปได้เลยนะฮะ บิวไม่อยู่แล้วเนี่ยนะครับจะมีกัตเตอร์สันมีซิโรดมีคาโตะที่เข้ามาเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับเอาละ <laughs> ส, สวัสดีครับ
แล้วคุณยังไง
โอเคโอเค
คุณไม่รอผมนี่คือคุณยังไง
โทษโทษโทษ
ฮะ
ผมไม่รู้
คุณยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมบินเดียวเหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าอยากใส่เดียว
ไม่อยากอยากอยากอยู่อยากอยู่
อ๋อด้วยอยากใส่
ไม่แต่แต่จริงๆเนี่ยมีน้องเราอีกคนไม่ต้องมาใกล้ชิดผมขนาดนั้นก็ได้ไป
ก็ห่างไว้ดิคุณก็ห่างไว้ดิคุณก็ขยับไปดิ
โอ้โห โอ้โหเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวผมขอขอจบที่กวางซงหน่อยแล้วกัน
อ๋อ โอเคจบฝั่งซงก่อนมันเป็นไงมั่ง
ขอขอกวางซงกวางซง ก็ตอนนี้ก็คือถ้าดูแล้วจากเกมวันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
ดูจากดูจากสถิติเนี่ยเชียงรายยูมักจะ มีทีเด็ดเสมอในการเจอชลบุรีนะ ต่อให้เชียงรายจะมี record ที่ไม่ดีในการเล่นปีนี้ในบ้านอ่า
เตะในบ้าน <laughs>
แต่ ผมไปดูสถิติเก่าๆเนี่ยเชียงรายยูมักจะเผด็จศึก
กวางมักจะคีบ
ทั่ว
ฉลาม
ทั้งเหย้าทั้งเยือนคุณโหน่ง
เอ๊ะเป็นทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไปดูเลยย้อนหลังไปเนี่ยผมไปดูสามสี่ปีติดเนี่ย
งี้เขาเรียกอะไรนะงูกับปอกล้วยใช่ไหม
มันมันเหมือนเป็น bogey team ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะนะเหมือนเป็นเป็นทีมที่มันมีอะไรอะไรกันอยู่ประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเกมเชียงใหม่ยูกับชลบุรีนะครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ ครับ
ซึ่งเออเออเชียงรายยูเชียงรายยูซึ่งเดี๋ยวผมขอเก็บเชียงใหม่ยูพอดีคุณเข้ามาพอดีโอเคเยี่ยมเลย
เชียงรายอยู่ ครับ
เดี๋ยวขอขอเล่าถึงเกมที่
ที่เจ็ดร้อยปีเหรอ
สุโขทัยเออเออเออ
คือแบบนี้นะก็ตามที่ใครที่ดูถ่ายทอดนะ
เออเออเป็นไงอ่ะ
ทางเอ เอส นะ
ครับครับ
ก็พอจะอ่านเกมออกนะเพราะว่าพอนำหนึ่งศูนย์เนี่ย เขาเริ่มจะมาตั้งรับ เขาเริ่มจะตั้งเชียงใหม่
ใครตั้งรับ อีกแล้วเหรอ
เอออีกแล้วคือสไตล์เดิมมันนะเบ้
เออ
ทำไมทำเงี้ยผมผมดูละโอ้โหเซ็งเลย
เออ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 
ถ้าดูดูแบบนี้พอเกมเริ่มมาปุ๊บผมดูละท่าทางจะเข้าอีหลอบเดิมละ
เออ อ๋อ
พอรับปุ๊บเนี่ย ไอ้ต้นเอ้ยไอ้แบ็ค
กดเลยสิใช่ไหมกดเลยสิ
เติม เออเติมดิ
อ๋อ
เติมมันสนุกเลย
ต้นต้นนี่คือสารัตแก้วแสงใสนะ
สารัตแก้วแสงใส
ของของสุโขทัยนะ
ใช่
เออแล้วดูเหมือนผมผมดูในถ่ายทอดสดผ่านผ่านตาแป๊บๆคือดูไปด้วยจับไปด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ดูเหมือนว่าเดนิสมาโต้คงจะรู้แท็กติกนะ
ใช่
กดต่อด้วยการส่งวูกุนยองลงไปอีก
ใช่คือส่งตัวลุกมาเพราะว่าเชียงใหม่ไม่สู้ไง
เออ เฮ้ย
คนหนึ่งถ้าสู้นะเขาจะกล้าเติมเหรอเขาจะกล้าเปลี่ยนตัวเหรอเพราะว่า
ใช่ไหม
ใช่ไหมคือความ
คือมันเหมือนจะรอโต้อย่างเดียวอย่างนี้ใช่ไหม
เขามีแต่ ตั้งรับรอสวนแต่ของเชียงใหม่อะตั้งรับรอโดน
เออ โอ้ยตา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 ยเลยตายเลยตายเลย
นึกออกไหม รับรอโดนกับรับรอสวนนี่คนละอย่างนะ
ใช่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 
รับแบบนี้มันรับรอโดนอ่ะคุณหนึ่ง
เออเว้ย ไม่น่าเลยนะ
ก็น่าเสียดายครับน่าเสียดายและก็น่าเสียดายแทนลำพูนด้วย
คือ ถูกก็ผมยังพูดต่อเลยว่า
นะ
คือ
มันมีผลไง
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าเกมวันเนี้ยวันศุกร์เนี่ยจะมีผลส่งต่อถึงวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยคือถ้าสมมุตินะ
ครับ สมมุติว่าอ่าอย่างผมผมพอจะเดาออกว่า
ไม่ไม่ เออ
คุณหนึ่งว่าสมมุติว่าสุโขทัยแพ้เชียงใหม่
อ่า
แล้วลำพูนไปแพ้ตราดคือไม่เสียหาย
ก็ถูก
ใช่ไหม
ก็ถูกหรืออ่ะหรือยังไงถ้ามองอีกมุมนะ
ครับ
แบ่งแต้มก็ได้นะ
ใช่
ในขณะที่สมมติผมคิดนะ
ครับ
อาจจะอ่ะลำพูนมีทีเด็ดนะเป็นทีมแรกของฤดูกาลนี้ที่บุกไปชนะตราดได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะทำให้เกมมีความรู้สึกเออเกมมันจะมันขึ้นไง
แต้มเขามันเท่ากันเลย ใช่
คือคือถ้าถ้า
อรรถรสจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก
คือคือถ้าสุขสุโขทัยแพ้เนี่ยแต้มเท่าแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เอ่อพูดง่ายๆคือถ้าไม่เอ่อไม่แพ้คือแค่เสมอเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่าห่างแค่แต้มเดียวละ
ถูก
ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงว่า วันนี้เออ
มันเป็นโดมิโนไงครับงูกินหางหรือเปล่า
เนี่ยมันงูกินหางนะผมถึงบอกว่าเออคือคือเราไม่ได้ดูในเกมเนาะคือคุณโหน่งอยู่ด้วยเนี่ยก็เลยอยากให้ดูเอ๊ะเกมดูครึ่งแรกดูมีเปรียบเนาะนำหนึ่งศูนย์แต่ทำไมพอเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วโดนบทหนักเรื่อย
ครับ แล้วจำเป็นต้องลงมารับเพราะอะไรรู้ไหมคุณหนึ่งคุณหนึ่งก็น่าจะดูออกเพราะว่าโดนสองเหลืองแดงไปหนึ่งคนเชียงใหม่
ๆเออเออเออ อ่าใช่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 โดนแดงด้วยใช่ใช่
อันนี้ก็ไม่ว่ากัน
อ่าฮะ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 
นะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าถ้าไม่โดนแดงเนี่ย เขาจะรับไหม
เออว่ะ
<laughs> นะ
เออว่ะเออ
ใช่ไหมอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคือ
อืมอืม
อาจจะเป็นเหตุผลของนาเบ้ว่าเอ้ยเราเหลือสิบตัวไว้
อืมอืม
รับดีกว่า
อืมอืม
ใช่ไหม
แล้วก็ฝากคุณแบงค์ด้วยเลยกันนะฮะสนามนั้นมีฮั่นหยางเนี่ยวันนี้เกมนั้นมีฮั่นหยางไหมฮะ
ครับ ก็ประกาศเสียงคุณแบงค์ก่อนเกมเลยบอกเชียงใหม่ไม่เคยแพ้สุโขทัยในบอลโอ้โห
<laughs> แบงค์เอ้ยแบ
ผม <laughs>
งค์ แหมเข้าตัวเองซะแล้วอ่ะ
ครับ
นั่นก็คือเกมเป็นควันหลงนะครับแต่วันพรุ่งนี้ก็อย่างที่บอกฮะแฟนลำพูนครับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ใครที่จะทายสกอร์เข้ามาก็ยังคงทายได้อยู่นะครับระหว่างทางด้านของตราดกับทางด้านของสุโขทัยนะครับ
ครับ
แต่หลายคนที่เป็นแฟนอุทัยวันนี้ถ้าใครจะเข้ามาดูของเราเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเกมบอลถ้วยเนี่ยอุทัยชิงสงขลา
ก็มีสิทธินะ
บอลช้างอ่ะบอลช้างอ่ะ
ทำเป็นเล่นไป
ทีสามชิงทีสามอย่างเงี้ย
เออฮะ
ไอ้ยะ
ก็ดูน็อกเมืองทองนั้นไปกี่ถ้วยอ่ะ
อ่ะลองดูลองดู นั่นแหละเออนั่นแหละนะอ่ะอันนั้นก็คือในส่วนอ่ะขอกลับมาที่ทีหนึ่งหน่อยแล้วกัน
<laughs> ครับ
คู่ของเชียงรายยูผมไปละอ่ะ
ครับ
เชียงใหม่ยู
เชียงใหม่ยูจะเปิดบ้านรับการมาเยือน
พบวัน ของ เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้
สมุทรปราการ ใช่
อ่ะดูแล้ว มีโอกาสไหม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ถ้าเปลี่ยนโค้ช
เพราะว่าวันนี้วันนี้เปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนโค้ชมันจะทันเหรอคนหนึ่ง
ไม่คือคือคือเขาอาจจะผมถ้าผมอ่านนะ
ครับ
เขาคงหาคนลำบากอ่ะ
ผมด
จะจะมาแทนูอ่ะเพราะฉะนั้น จะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จับอาจจะต้องยาวเลยอ่ะ
ครับ มัน
ฮะ
มันมันมันดูแปลกๆคือการเล่นบอลของเชียงใหม่ยูเนี่ยผมเหมือนคนต่าง
<laughs> เอาคุณดูคุณดูไปดูสุพรรณมาด้วยเนี่ยคุณกับคุณดิ่งก็ไปสุพรรณมาเนี่ยอ่ะเป็นไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็
เกมนั้น
เหมือนคนต่างคนต่างเล่นอ่ะ
อืม
เรื่องออกไหมรูปเกมมันไม่มีความต่อเนื่องไม่มี
ผมว่านะบิวหรือว่าลุงบิวของหลายๆคนเนี่ย
ฮะ
แกไม่มีความเป็น unity ในทีมไหม
ไม่ไม่
คือดีใจไปวิ่งไปคุยกับโค้ชอะไรเงี้ยแล้วโค้ชมาอยู่ทำไงวะเนี่ยตอนนี้ทำไงเนี่ยอ่ะ
อ่ะฮะ ก็วิ่งคุยกับไอ้จับไง
<laughs> ฮะ
<laughs> คือ
ฮะ
อย่างบิวเนี่ย
อืม
ขาด partner นะ
คือ
ให้ให้เอกนิษฐ์
เจ้าบุ๊กคนเดียวไม่ไหวเหรอ
ตัวเดียวไม่ไหวครับ
อ๋อ
ใช่ไหม partner ใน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 แดนหน้าแล้วก็
เออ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 
มีคู่ partner ของบุ๊กอีก
เออ
ก็คือมันเป็นอะไรที่คือบอกตรงอะไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละยังไงก็ไม่ทันละ
แล้วโทษนะ ใครจะมาก็ไม่คงไม่มีใครอยากมาแล้ว
ใช่ครับรับเผือกร้อนจะมาเหรอ
ถูกแล้วคือ
มาเอาระเบิดโยนมาเงี้ยอุ้มระเบิดไหม
ไม่ยกไม่ยกไม่ไม่คืออาจจะต้องยกเว้นว่า เหมือนประกาศชัดเจนเลยว่าอ่ะ
ครับ
พร้อมที่จะลุยกับทีมไปจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็สร้างทีมขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้นะถ้าพูดถึงนะ
ครับครับ
คือถ้าจะถ้าจะประมาณนี้มันอาจจะพอโอเคแต่ถ้าเกิดมาในทรงแบบอย่างเงี้ยผมว่ายากว่ะ
ผมเป็นผมนะผมรับสภาพ
ใครจะมาวะใครจะมาวะ
ผมเตรียมทีมตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อที่ทีสองปีหน้า
ถูก อันนี้อันนี้คือก็
ก็คือหมายความเหมือนสุโขทัยไง
ผมอย่างที่ผมพูดไง
เหมือนสุโขทัยเหมือนอุทัย
ถูกไหม คือคือคือจัด priority ของทีมเลยนะ
ใช่
วางไปเลยว่าโอเคอ่ะประกาศจากนี้มาปุ๊บเนี่ยคุยกับโค้ชที่เข้ามาว่าเอาเรามีแผนคุยกันอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ ครับครับ
เพื่อให้ชัดเจนว่าโอเคในปีหน้าลุยเลขสองแล้วไอ้ดิวทีสองเสร็จอ่ะพยายามโชคมาได้ในปีเดียวคือถ้ามีจุดอย่างนั้นก็โอเคไงแต่
ใช่อย่างอุทัยเห็นไหม
ถูก
เขากะว่าจะได้เล่นทีสองก็เสริมตัวแต่เขาเขามีอยู่สองข้อไง ถ้าได้เล่นทีสองต่อ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเสริมตัวถ้าได้เล่นทีสามมันก็โอเคอยู่เพราะตัวเสริมมาอย่างหนัก
ครับ ถูกคือ
เพราะฉะนั้นจะเอาขึ้นทีชั้นปีเดียว
คือกลับมาก้มหน้าก้มตาเพื่อเล่นให้ขึ้นเลย
ใช่
ถูกไหมอันนี้คือสุโขทัยหรือแม้กระทั่งอ่ะยกตัวอย่าง
ใช่ ครับ
ตราด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนกัน
ตราดสุโขทัยเหมือนกันคือ
สุโขทัยเหมือนกัน
เป้าหมายคือโอเคหล่นเป็นหล่น
ตกชั้นปีเดียวหล่นไม่หล่นไม่เป็นไร
หล่นเป็นหล่นหล่นเป็นหล่นแต่เขามีความชัดเจนในเรื่องของการวาง
การเตรียมทีมการเตรียมงานต่างๆในการจะเล่นเตะทีสองเนี่ย
ถูก แต่ ผมไม่รู้ว่าเชียงใหม่ยู กึดอย่างอันก่อ
คง
ฮะ
คงไม่มีเวลาครับ คงไม่มีเวลาที่จะมาดูแลอะไรแบบ
ไม่รู้คือ คือผมเลยเสียดายของอ่ะ
ครับ
นะแล้วปีหน้าตกลงเจ็ดร้อยปีจะได้ใช้แค่ปีเดียวเล่นไทยลีกเนี่ย
แน่คุณเบิร์ตวิทยานี่เชียร์ลำพูนนะครับ
เออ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 เอา
แน่นอนอาจจะมีนะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ
เออนั่นแหละผมยังแอบลุ้นแอบลุ้นอยู่ผมแอบลุ้นอยู่แอบลุ้นอยู่
ครับ อาจจะเป็นแบบสองสามอย่างที่คุณวิทยา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แอบลุ้น
คอมเมนต์มาก็ได้
อ่าแต่นี้กลับมาที่ทีหนึ่งอย่างที่พูดอะเชียงใหม่ยูเจอสมุทรปราการเขี้ยวสมุทรซึ่งเขี้ยวสมุทรเอง
ครับ
ก็ไม่ดีเลยนะเก้านัดหลังนี่ไม่ชนะใครเลยนะ
ผีเข้าผีออกเหมือนกัน
คือคือคือพูดง่ายๆว่าสองนัดหลังนี่มีเสมอกับแพ้
ครับ
แล้วเอ้ยโทษฮะสองนัดหลังเนี่ยยิงไม่ได้
ครับ
สำหรับทางด้านของเขี้ยวสมุทร
ฮะ
ของ เชียงใหม่ยูจะมีอะไรไป เผด็จศึกให้ได้สามแต้มไหมเพราะว่าถ้าพูดถึงนะ
ครับ
เชียงใหม่ยูตอนเนี้ยเล่นมาทั้งหมดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะ
ใช่
แพ้ไปสิบสี่เนาะ
ครับ
ชนะเกมเดียวคือการไปชนะสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ในยุคของโค้ชอั๋นนะ
โคตรอัน มันมีฮั่นอย่าง
<laughs> อ๋อ
เขาเรียกมันมีฮั่นอย่าง
ก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นการมาเจอกันคราวเนี้ย
เออ คราวนี้ขอไม่ได้ละ
ไปกลับ <laughs> บ้าคุณก็แม่จะพูดได้ตรงขนาดนั้น ไปกลับไหมอ๋อ
มันยากนะ สมุทรต้องดูอันดับสมุทรปราการว่าลอยตัวไหม
ไม่ลอยไม่ลอย
ไม่ลอยตัวเพราะฉะนั้น
ไม่ลอย
เขาบอกว่า
อันดับสิบสี่
แมตช์นี้นะตัวใครตัวมันนะ
สามจากท้ายตารางจริงเหรอ
<laughs> ผมคงจะช่วยคุณไม่ได้นะ ผมมีชูชีพอยู่อันเดียว
อ่านี่เบอร์ อ่านี่เบอร์
<laughs>
เอออ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ยูสมุทรปราการวันอาทิตย์ครับ
ครับเวลา
สิบ สิบเก้านาฬิกา
สิบแปดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยโทษสิบแปดนาฬิกาโทษสิบแปดนาฬิกาพร้อมกับเชียงรายเลยนะฮะ
ครับ ผมแกล้งถามเฉยผมรู้ละ
เออนะครับอ่าทีนี้ส่วนที่เหลือครับบุรีรัมย์เจอพีทีประจวบบุรีรัมย์ก็เล่นในบ้านด้วยตัวตัวก็จัดจ้านด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คงไม่น่ามีปัญหาการเก็บพีทีประจวบถึงแม้ว่าโค้ชโค้ชหลาเองก็จะบอกว่าพีทีที่อยู่รองบวยนะ
ครับ
นะครับแต่โค้ชหลาเองก็ยังคงมั่นใจว่าในส่วนที่เหลือเนี่ยเขาน่าจะเก็บได้ทั้งหมดชัยชนะจากเกมที่เหลือนะประมาณสักหก
ครับ
หกนัดแต่เกมกับบุรีรัมย์นี่จะยากว่ะ นะครับ
เอสุพรรณอยู่อันดับเท่าไหร่
สุพรรณอันดับที่สิบสามแล้วครับ
โอ้โหขึ้นไปเลยเหรอ
พ้นโซนแดงแล้วครับ นะครับมีอยู่สิบเก้าแต้มจากการเตะสิบแปดนัดด้วยนะยังมีโปรแกรมเหลือกับจะเจอท่าเรือนะ
ครับ ใช่ใช่ตกค้างตกค้าง
ถ้าถ้าท่าเรือเนี่ยตอนนี้พี่อู๊ดเองก็ ไปบัดจ้างแล้วนะครับ
พี่อู๊ดก็มึนอ่ะเมาอ่ะเมาหมัดอ่ะ
<laughs> ตอนนี้พี่อู๊ดไปไม่เป็นแล้วนะฮะ
สามมันดีสี่มันไข้อ่ะพี่อู๊ดอ่ะ
นั่นแหละคือช่วงช่วงแรกเห็นไหมดูดีเห็นไหม
ผมว่าโกนหนวดให้จะดี
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่หลังมานี่ไปเลยนะฮะเพราะนั้นสุพรรณเองเนี่ยจะเล่นในบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ตอน สิบเก้านาฬิกานะครับนี่ก็คือโปรแกรมของไทยลีกหนึ่งเอาละครับเราจะพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงท้ายครับบริหารเวลาที่เหลือให้จบสามทุ่มเพื่อคุยถึงทีสาม
ครับ ครับ ครับ